ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่อำเภอหนองเสือนะครับจังหวัดปทุมธานีก็ผมยืนอยู่ที่เส้น เลียบคลองสิบสามนะครับก็ถนนกว้างๆแบบนี้เลยเส้นนี้ก็เชื่อมระหว่างถนนรังสิตนครนายกนะครับโน่นวิ่งไปถึงโน่นเลยนะครับวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ก็คลองกว้างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีที่ดินเปล่านะครับนำเสนอหนึ่งแปลงนะครับสิบไร่นิดๆนะครับก็เดี๋ยว ตามไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นถนนเลียบคลองสิบสามนะครับกว้างๆแบบนี้เลยคลองก็กว้างๆน้ำสวยๆเลยนะครับ ไปเชื่อมกับถนนรังสิตนครนายกเนี่ยประมาณสักสามกิโลนะครับเลี้ยวซ้ายออกไปก็จะไปมศวมศวประมาณสักสิบกิโลได้นะครับเลี้ยวขวาก็จะไปรังสิตไปขึ้นวงแหวนกาญจนานะครับ เลี้ยวขวาไปประมาณสักยี่สิบโลยี่สิบเอ็ดกิโลก็ขึ้นวงแหวนได้เลยนะครับด้านหลังก็จะ ไป วิหารแดงสระบุรีนะครับที่ดินอยู่ใน ซอยนี้เลยถนนคอนกรีตกว้างสิบสองเมตรนะครับสิบไร่นิดๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปวิหารแดงสระบุรีนะครับฝั่งตรงข้ามฝั่งคลองฝั่งโน้นก็จะเป็นโรงผลิตน้ำประปาของธัญบุรีนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หน้าแปลงที่จะนำเสนอแล้วนะครับนี่แปลงนี้สิบไร่เศษนะครับ อันนี้เป็นถนนที่เข้ามาจากถนนเลียบคลองสิบสามนะครับจากเลียบคลองเนี่ยเข้ามาถึงแปลงที่ดินประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ ออกไปเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปเชื่อมกับถนนรังสิตนครนายกนะครับก็รวมๆคร่าวๆนะครับจากแปลงที่ดินไปเชื่อมกับถนนรังสิตนครนายกเนี่ย เพียงสี่กิโลนะครับคร่าวๆประมาณนี้ออกปากซอยไปเลี้ยวขวาก็จะไปหนองแคไปวิหารแดงนะครับ อันนี้แปลงที่อยู่ตรงข้ามแปลงที่นำเสนอนะครับก็ทำเกษตรอยู่ทำยังทำนาอยู่นะครับตรงนี้ แปลงที่นำเสนอสิบไร่เศษนะครับสิบไร่หนึ่งงาน เป็น ที่ดินที่มีถนน อ้อมเลยนะครับเป็นรูปตัวยูเลย ฝั่งนี้ กว้างสุดนะครับสองร้อยกว่าเมตรสองร้อยสามสิบสาม สองร้อยสามสิบสี่เมตรนะครับฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกแล้วก็ด้านโน้น ฝั่งด้านโน้นเนี่ยจะกว้างประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรประมาณเจ็ดสิบสามเมตรด้านโน้นก็จะมีบ้านมี เมื่อก่อนนี้ก็จะมีบ้านมีโกดังนะครับตอนนี้เลิกกิจการแล้วบ้านก็ทรุดโทรมแล้วนะครับก็ขายเป็นที่เปล่านะครับฝั่งด้านโน้นก็มีถนนที่จะไปเชื่อมกับถนนเลียบคลองอีกเส้นหนึ่งนะครับประมาณสัก กิโลหนึ่งเหมือนกันตรงนั้นก็จะมีโกดังมีโรงงานอยู่นะ นะครับ นี่นะครับนี่นะครับถ้าได้สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ เนี่ยด้านนี้จะมีถนน แล้วก็ออกไปเชื่อมกับถนนเลียบคลองอีกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นโครงการจัดสรรเดิมนะครับ ส่วนของตรงนี้ยังเป็นที่นาเดิมอยู่ยังไม่ได้ถมนะครับ มีถมเฉพาะด้านหน้าประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ด้าน ด้านโน้นนะครับ ด้านที่ติดกับเพื่อนบ้านเนี่ย มีลงเข็มทำรั้วไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นกำแพงนะครับ แต่ส่วนของตรงตรงบ้านเนี่ยมีกำแพงแล้วประมาณสัก เกือบเกือบร้อยเมตรได้นะ นี่นะครับ สวยๆเลยท่านใดที่จะทำโกดังต่อนะครับ จะทำโกดังหรือจะทำ บ้านสวนเกษตร หรือจะทำธุรกิจอะไรนะครับ ลองลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับ สวยๆทำเลดีเข้าออกได้สองทางนะครับ เข้ามาก็ไม่ลึกนะ ประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเองนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินละแวกนี้นะครับ ประมาณสัก ห้า ไร่ สิบ ไร่นะครับ แถวคลอง สิบสาม คลอง สิบสี่ หนองเสือนะครับ ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับ สิบ ไร่ หนึ่งงานนะครับ สวยๆทำเลดีเข้าออกได้ สอง ทางนะครับ ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ แอท โฮม สี่ นะครับ แอท ไซน์ โฮม บ้านแล้วก็เลขสี่ หรือใครจะไปดูเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ส่วนตัวผมได้นะครับ เว็บไซต์ landsiam ดอท คอม นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอ เอ็น ดี เอส ไอ เอ เอ็ม ดอท คอม นะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้นะครับสำหรับ รีวิวที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย